ครับวันนี้ก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับวันนี้ เรามีงานประกอบ ชุดซีลนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงหลังกับซีลห้องเกียร์นะครับ จะเป็นซีลคอเพลาเกียร์กับซีล เพลา PTO นะครับของรถไถแมสซี่185นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นเสื้อเกียร์ท่อนหลังนะครับท่อนที่มีปั๊มไฮดรอลิกกับเฟืองท้ายอยู่ฮะ อันนี้เรา รอ ประกอบเป็นท่อนนะอันนี้ก็จะเป็นห้องเกียร์ บล็อก เกียร์บล็อก ส่วนปัญหาตัวนี้น้ำมันรั่วนะครับน้ำมันเกียร์ รั่วครับก็เกิดจากซีล2ตัวนี้ ครับอันนี้คือซีลเพลา PTO นะครับ ซีลเพลา PTO ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าคอเกียร์ แล้วก็ซีล เพลาเกียร์นะฮะ1 2 3นะฮะ จะอยู่ในเฟืองตัวนี้ ครับ นี่ตำแหน่งที่อยู่ของมันก็ ตัวเล็กอยู่ในนี้ ซึ่งมันจะกันน้ำมันออกมาจากห้องเกียร์นะฮะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือ ซีลข้อเหวี่ยงหลังก็คือซีลตัวนี้ ชุดนี้ ตัวนี้เป็นซีลเชือก ราคาค่าตัวก็ไม่แพงมากครับ ราคาค่าตัวไม่แพงมากครับก็จะเป็นซีลเชือกอันนี้จะเป็นของเก่า อันนี้ของใหม่ สภาพก็ผิดกัน ของเก่าจะเย็นๆหน่อย ก็จะอยู่ในชุดนี้ ก็จะใส่เข้าไปในร่องอย่างเงี้ยแล้วกดอัดลงไป ครับ ทั้งสองตัวนะฮะก็จะมี ตัวล่างกับตัวบนชุดซีลเชือก ทีนี้ถ้า มันแข็งหรือว่ามันกันน้ำมันไม่อยู่น้ำมันเครื่องมันก็จะรั่วออกมาครับตัวนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะยังไม่เคยเปลี่ยนมานะครับทั้งซีลทั้งอะไรเลยอันนี้สภาพซีลเก่าก็ไม่ไหวแล้วแตก แข็งจนกรอบ น้ำมันเกียร์กับน้ำมันเครื่องหายบ่อยครับตัวนี้ แล้วก็ ชุดไฟวินนะครับควรจะเอาไปเจียใหม่เสียด้วยฮะก็ เวลาเราเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ เวลาเราเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่ก็ผิวหน้าสัมผัสมันจะได้ไม่ เป็นรอยแตกนะครับเพราะถ้ามันเป็นรอยแตกหรือว่ามีผิวหน้าไม่เรียบมันก็จะกัด ตัวแผ่นคลัตช์นะครับก็คือเจ้าแผ่นตัวนี้ อันนี้เป็นแผ่น PTO ส่วนอันนี้จะเป็นแผ่นคลัตช์ เกียร์1 2 3ฮะมี2แผ่นนะครับ นี่ชุดคลัตช์ใหม่ พวกนี้เดี๋ยวเราก็ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบ ชุดหลังเข้าไปก่อนก็คือชุดซีลตัวนี้ เราใส่ชุดไฟวินชุดซีลประกอบแผ่นคลัตช์แล้วก็เดี๋ยวยกเกียร์บล็อก หรือกล่องเกียร์ตัวนี้ฮะขึ้น แล้วก็จะเป็น ตัวท้าย ตัวนี้จะมี ปั๊มไฮดรอลิก อยู่ ครับ ครับก็ถ้าเรา มีการยกเกียร์แล้วเราควรจะเปลี่ยนพวกชุดซีลครับสองตัวนี้คือซีลข้อเหวี่ยงหลังซึ่งเป็นซีลเชือกแล้วก็ซีล เพลา PTO กับซีลเพลาเกียร์นะครับควรจะเปลี่ยน ฮะ มันจะได้ไม่มีปัญหาน้ำมันรั่วซึมนะครับตัวนี้